ขยันจังเลยนะ
พี่เลิกทำงานมาเหนื่อยไหมจ๊ะ
พี่เห็นหน้าดาวพี่ก็หายเหนื่อยแล้ว ดาวรู้ไหม พี่อยากตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นหน้าดาวทุกเช้าเลย ก่อนนอนพี่ก็อยากมองหน้าดาวจนหลับ ปีหน้า ดาวเรียนจบแล้ว ดาวแต่งงานกับพี่นะ
แล้ว ครอบครัวพี่จะยอมรับดาวได้เหรอจ๊ะ ลุงยนต์ก็เกลียดแม่มาก
ถ้าเป็นเรื่องของแม่ดาวเนี่ย ดาวไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ พี่กำลังหาทางแก้ปัญหาอยู่ น้าแสงล่าเองก็รับปากกับพี่ว่าจะทำตัวเองให้ดีขึ้น
แม่ดาวไม่มีวันเปลี่ยนได้หรอกจ้ะ ดาวเองก็เลิกเป็นลูกแม่ไม่ได้เหมือนกัน งั้นดาวขอตัวไปช่วยป้าจวงกับพี่น้อยทำกับข้าวก่อนนะจ๊ะ
ผู้ชายอย่างเรารักใครรักจริง เลิกอดทนหน่อยนะ สักวันต้องสมหวัง
ครับนะเดี่ยว ไม่ว่าจะยากเย็นขนาดไหนผมก็ไม่ยอมแพ้ครับ ผมจะสู้เพื่อน้อง ผม ซื้อไว้ให้น้องครับ วันหนึ่งที่น้องพร้อมและปัญหาทุกอย่างจบลง ผมจะคุกเข่าขอน้องแต่งงานครับ
BUGABOO INTER